เดินเลยไปเลย
เดินเลยไปเลยค่ะไม่ต้องตรง
<laughs> ไม่เปิดแล้ว
ไม่เปิดแล้วค่ะไม่เข้า
<laughs> เสียดายเนาะชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยมึงไม่กินแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้ว เก็บใส่กระเป๋าดิ
เก็บใส่กระเป๋าดีกว่าเอาไว้กินที่บ้าน ดูมันจะเข้าไปเละนะ กู อีดอกเละเข้าไปเนี่ยเนี่ยอีดอก
หมับรวมกันแล้วใส่ลง
หมักรวมกันแล้วใส่ไปในกระเป๋า อ๋อ อีดอก
ทิ้งดีกว่า
ดอกเหี้ยนะ
<laughs> ทิ้งไปเลย